เราจะถ่ายจริงค่ะ มา สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง แม่นะคะ ขอโทษด้วยนะ แม่นี่อะไรหรอคะ นี่ลิปขิงจ่าหนู นี่ไม่ใช่ ที่จริงแม่ไม่ใช่แม่หนูหรอก แม่มาเจอหนูข้างทางถังขยะ ขอโทษด้วยนะแม่ แม่ไม่ได้เป็นคนรวยหรอก แม่แค่เป็นลูกของแม่ แม่ไม่ใช่ครอบครัวกับลูก แม่ขอแต่งหน้าก่อนนะลูก อุ๊ย ลูกดึงทำไม ลูกดึงแขนแม่ทำไมน่ะ แม่จะรอทาแน่ แน่จะทาคิดควิกแค่นั้นไม่ใช้ความ แม่ไม่ใช้ความพยายาม แต่ขอแม่ต้องใช้อยู่นะ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วย ใส่ดีๆ อุ๊ย เลอะหมดเลยแล้วเนี่ย ใครบอกให้หนูดึงมือแม่เนี่ย ดูดิ ดึงอยู่นั่นแหละ ระวังเสื้อจะขาดนะ โอ๊ย ขอโทษด้วยจ้ะ ไม่ใช่แม่เธอนะ แต่นี่ค่ะ นี่ลูกฉันนะ มาว่าลูกกูได้ไง มึงไม่ใช่แม่ลูกกู ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ไม่ขอโทษด้วยล่ะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ไม่ขอโทษด้วยอ่ะ ไม่อยากขอโทษด้วย มันเหม็นสาบค่ะ อย่าไปไกลๆ แหละ ชิวชิวชิว ขอดูเงินหน่อย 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 มีกี่บาทนะ ขอดูเงินหน่อย ขอดูเงินหน่อยอ่ะ ไอ้พวกที่เก็บลูกกูมา ได้จ้ะ เดี๋ยวให้ดูเงินน่ะ ว่ามีกี่บาท เดี๋ยวได้รู้กัน มีแค่เนี้ย เดี๋ยวมันก็เยอะเอง เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ ว่ามันมีกี่บาท มีแค่เนี้ย มีแค่ 20 มันก็เยอะปะ ขอบอกเลยนะจ๊ะ แค่ 20 บาทเนี่ย มันจะเยอะได้ไง 1,000 ก็เยอะแล้ว 5,000 500,000 50,000 ก็ได้ 5 ล้านก็แพง อันนี้มีจนมาก ขอโทษเลยนะจ๊ะ ไปเป็นขอทานไป ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ขอโทษที่มาเก็บลูกคุณไปอ่ะ ไม่ต้องขอโทษหรอก ขอแค่เป็นคนขอทานแค่นี้จบแล้วจ้ะ นี่ก็เงินทอนนะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ อันนี้เงินของเธอเนี่ย เอาไปเลยนะจ๊ะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เธอไม่ใช่แม่เธอ ฉันไม่ใช่แม่เธอ กูไม่ใช่เพื่อนมึง ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่เธอเหรอจ๊ะ ไม่ได้มาพูดด้วยขอรับ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ มีลูกชายไหมล่ะ ขอมาดูหน่อยสิ ไปหนึ่งคน ไปหนึ่งคนเหรอ แค่หนึ่งคนมันจะไปพอหรือไง บีบมะนาวใส่หน้าเองเลยไหม